ซูเปอร์หม่ำครับช่วงซุปเปอร์โชว์ครับวันนี้ครับขอต้อนรับหมอลำบอยแบนด์นะครับชื่อดังและกำลังโด่งดังจากเวทีประกวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนี้เลย ไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรครับห่าวด๊งด๊ง
เอ๊ะ หมอลำละหมอลำบอยแบนด์รอสักมุกข่อยจะมามักสันตี มักแต่บอยแบนด์เกาหลีคือบ่เอิญมันมาขี่ใส่หน้าเจ้าโล
เยอะเบิ่งหน้าอายว่าแม่นกิลีดคือจังผ้ากันกินน้ำลายย้อยโยดโยด เพลงมันก็คือจังผ้ากันโหลดเยอะเพลงอายก็ว่าผ้ากันโหลดมักกะมักขักโพดภาษานักห้องเกาหลีมักกะมักขักโพด นักห้องเกาหลี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 โอ้ ชื่อเพลงอีหยังเมื่อกี้เนี่ยชื่อเพลงอะไร
บอยแบนด์น้อยใจครับ
บอยแบนด์น้อยใจเอาเอ้ยแขกทางบ้านพวกผมมาเอามาดิ
ครับผม
โอ้
ได้นั่งมอง
เอามาปกติจะไม่มีใครได้นั่งหรอกมีแต่คนบ้านเราเนี่ยได้นั่ง
โอ้ดูลาเลย
โอ้ย อีแขตอนนี้
คือเขากับบานผมเด้อ
เบ้นบ่ควรจะนั่งข้างบนนะครับข้างล่าง มากกว่า
นั่งได้หรอครับ
ยังครับยังไม่ให้นั่งครับ อ้าวชื่อเพลงบอยแบนด์
ครับ
ชื่อเพลงบอยแบนด์น้อยใจ
แม่นครับผม
ครับ
ใครแต่งให้อ่ะ
อาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีครับอาจารย์สอ
อาจาร ย์ธัญลักษณ์
สัญลักษณ์ดอนศรี
สัญลักษณ์ดอนสีครับ
ลักษณ์ดอนศรีเอานั่งได้คนหนึ่งนั่งได้คนหนึ่ง
นั่งมองไหนครับ
นั่งเนี่ยนั่งเนี่ยไม่ใช่ข้างล่างนั่งล่างอ่ะไม่ใช่ข้างบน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 นี่แหละข้างบนนี่แหละ
อ๋อ
ตามสบายเลยตามสบายเลย แบบเทศบาลเทศบาลแบบเทศบาลเทศบาล
ยังไง
เงียบฮะ
เสียนถามดัก
แม่ ไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าเป็นคนที่ไหนแล้วก่อนเนี่ย ถ้าคนกรุงเทพก็จะโอ๊ย ถ้าคนแถวนี้ก็ เลยนะ แสดงว่าไอ้ตาทีมันเนี่ยหนีบสิ้น
แม่ครับหนีบสิ้นหน่อยไหมครับ
มีเตียนน้อย
หนีบตูดหนีบตูด
ครับ
อันนี้ชื่ออะไร
เก่งครับเก่งหาวดงดงครับ
ชื่อเก่งนะ เอามานั่งทีละคนเลยทีนี้มา เชิญ เอาไม่เอามานี่ไม่วางไว้ เอานี่เก็บแม่แล้วเก็บแม่เลยดีกว่าเอามานี่เอามานี่มา เอามานี่มา เอามาเบิดทั้งสามอันเลย เอามาหมดเลย อ้าว เอาไปเก็บอยู่แกนู้น ไปเก็บทางนู้นคำว่าแกนู้นคือทางนู้น
ไม่รู้ไม่ใช่คนอีสานนี่
ไปเดินไปอย่าไปหาใครเขาล่ะ
ยับไปอีกมันสีเดียง
เอาคือว่านั่งหมอ
เถิบไปอีกนั่นเดี๋ยวมันจะพังเงิบ ที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยยับไปมันสีเดียง เถิบไปเดี๋ยวมันจะพังเงิบ อ้าวมานั่ง
ครับผมขอบคุณอะไรครับไอ้ครับ
ว่าไปยังบ่ไปยังบ่ไปยังบ่ไปยัง
ผมบางไกลแห้ง
ไม่ได้ถาม เมื่อกี้เขาถามว่ามักอ้ายแหงแสดงว่าชอบมาก
ครับ
ชอบมากอันนั้นเก่ง
เก่งครับ
แล้วอันเนี้ย
วีครับ
วีอันเนี้ย
ครับเบนครับผม
เบน
ครับผม
หน้ามันโตโยต้านะ
โตโยต้านี่คือรถไถหรือว่า
อะไรนะฮะอันนั้นคูโบต้า นั่นคูโบต้า
มานำกัน
โอเค
อ๋อเราทีมนะ
อ้าว รายการ ไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรพวกคุณเท่ๆกันมากคิดยังไงที่มาประกวดกับเขาอะ
เอาความสามารถและหน้าตามาประกวด
เอาความสามารถและก็หน้าตามาประกวด
ครับผม ตามจริงพวกผมไม่ใช่หมอลำนะที่จริง
อะไรนะ
พวกผมไม่ใช่หมอลำนะครับ
พวกผมไม่ใช่หมอลำนะ
ครับ
แล้วเป็นหมออะไรแล้วเป็นหมออะไร
เพราะว่าผมไม่ได้อินดี้ครับผม
โอ้อินดี้
ครับผม
โอ้เราไม่เคยถนัดเลยเรื่องหมอลำเนี่ยหรือยังไง
ไม่ครับผม
อินดี้ยังไงอินดี้ยังไง
ดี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  ครับผม
อินดี้ครับอินดี้ครับ
อินดี้ครับผม
อินดี้
ครับผม
ดียังไงนะ
ดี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  ดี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 
แล้วมาครั้งแรกมาที่เวิร์กพอยต์หมอลำฝังเพชรนี่ตื่นป่ะ
ก็ตื่นครับท่านพอตื่นก็นอนอยู่บ้านแหละ
ตั้งแต่อินดี้เลยมึงตั้งแต่อินดี้เลยเด้อ ไม่กินตั้งแต่อินดี้เลยเด้อ บอยแบนด์หมอลำมันคืออะไรอ่ะความหมายมันคืออะไร
บอยแบนด์หมอลำนี่คือตัวแทนเยาวชนคนอีสานนะครับ มีใจรักในเสียงหมอลำแล้วก็เราอยากจะเหมือนนำวัฒนธรรมหมอลำเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับทุกคนได้รู้จักว่าไม่ใช่หมอลำแบบดั้งเดิมที่มีลำใส่แคนลำ
แต่ว่าเราก็มีผสมผสานกันไปให้มันดูทันสมัยขึ้นกรรมการทั้งหมดมีกี่คนที่เราไปร้องไปรำวันนั้นน่ะ
3 คนครับ
มีใครมั่ง3 คนมีใครมั่ง
มีพี่อีทวงไฟครับผม
ไม่ใช่ พี่อีทโป่งล่างบักฮาม
เดี๋ยวสักพักนึงมีเตะปากกันดูคนดู ตั้งแต่อินดี้แล้วมึงตั้งแต่อินดี้เลยเด้อ บักนี่นี่กวนเด้อ
มีพี่อีทโป่งลางสะออนครับ
อีทไฟเขาจะไปรู้เรื่องอะไรหมอลำฝังเพชรอ่ะ เขาก็ตั้งแดเดนแดเดนสิ เนี่ยอีทวงไฟมันเป็นหมอลำฝังเพชรได้ไง เว้ยบักนี่เตะปากซะป่ะ
เอาขอโทษไปครับผม
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
ครับผม มี พี่อีทปงลางสะออนครับผมแล้วก็มีอาจารย์คุณแม่บรรเย็นรักแก่นครับแล้วก็
ครูสลาคุณวุฒิ
ครูสลาคุณวุฒิครับผม
สามคน
ครับ
ครับ
ครับสามท่านครับ
ผู้ใดขึมที่สุด
พี่อีทครับเป็นตาหยานกมู
เพราะอะไรอ่ะคนบ้านเดียวกันนะ
นาเราเป็นตาหยาน
มานะแล้วตาหักก็ดอ
เอ๊ะหน้าคุณอีทไฟเขาก็อีทอีทโปงลางเขาก็ธรรมดานะ
ครับแกก็เหมือนขรึมๆแต่ว่าพอแกพูดออกมาแกก็ไม่ได้โหดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบครั้งแรกว่ากลัวๆแกอยู่
เหรอ
โอ้เสว่าเล่าขี่ไล่กับบ้านนี่ ไอ้อีทนั่น
โอ้ยคนบ้านคนกาฬสินธุ์ด้วยคนหน้าตาดีนะมึง
โอ้ถ้าบ้านเดียวกันก็เลยย่องกันมา
แมน
โอ้ยอันนี้กูแปลไม่ได้นะอย่างเงี้ย
พอ บ้านเดียวกันก็เลยชงกัน
มากันเป็นปืนก่อน อย่างเงี้ย แปลไม่ทันแล้ว ก็แสดงว่าหน้าตาเขาไม่ได้น่ากลัวหรอก
ครับ
ครับ
เขาหน้าเขาเป็นอย่างนั้นเองเราเขาเราไปรอบที่เท่าไหร่
โอ้รอบแรกทีมแรกเลยครับ
รอบแรกครับรอบแรก
ตอนนี้เราทีมแรกเลยนะ
ครับ
ครับ
ก็คือว่าเราเข้ามารอบแรกเลย
ครับได้มารอบแรกก็ได้ผ่านก็
ครับ
อีกทีมต่อไปก็มีทีเด็ดเยอะๆกันทั้งนั้นเลยก็ไม่รู้ว่าเราผ่านมาได้ยังไงไม่รู้
สามารถเยอะๆทั้งนั้นครับ
แล้วเราต่อไปเราต้องเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอะไรไหม
เปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนคนทั้งหมดเลยครับ
ฮะเปลี่ยนคนทั้งหมดหมายถึงว่าเปลี่ยนใคร
เปลี่ยนทั้งหมดเลยครับผม
มึงอย่าพูดตลกสิวะเฮ้ย
ก็ผมนั่งข้างพี่ไงผมก็ต้องตลกไง
โอ้นั่งข้างผมตลกทั้งนั้นเหรอ
ครับผม
มันเสียมหากัน
มัน
ว่าเสียเจ้ามานั่งนี่เจ้าตลกแท้จริง
ถ้าเราเข้ารอบสองล่ะ
รอบสองก็เข้าไปรอบสามต่อเลยครับ เอาวิ่งมานางแค่
ใครมานั่งนี่ต้องตลกด้วย
ครับผม
ถ้าเราตกรอบล่ะ
ตกรอบก็ไม่ต้องมาสิครับ
เอาสลับที่เดิม สลับที่เดิม มองเดิมที่เดิม แล้วเรายังเรียนกันอยู่ป่ะ
จบแล้วครับ
อันนี้จบอะไร
จบการปกครองรามคำแหงครับ
การปกครอง
ครับ
ก็จะเป็นนายอำเภอเหรอ
เป็นนักร้องนี่เหรอ
เป็นนักร้อง
ครับเป็นอบตครับ
พี่เบียร์
ผมกำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครปี2ครับคณะการจัดการทั่วไป
การจัดการทั่วไปแล้วเนี่ย
ผมเรียนอยู่ ยังวะ
ช่างมันเถอะช่างมันช่างมัน
ผมเรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับผมม.รามคำแหงครับผม
กี่ปีแล้วครับ
ปีไหน
ครับปีที่9กำลังเข้าปีที่10ครับผม
นี่เรียนมา8 ปีแล้วเหรอ
เรียนครับผม
ปีนี้เข้าปีที่9เลยนี่เอ้าแล้วมันเรียนเยอะขนาดนั้นน่ะ
เรียน โอ้ยต้องให้คุ้มเลยครับผม
เดี๋ยวให้คุ้ม
ครับผม
แถวบ้านผมเรียกโง่นะ เดี๋ยววันนี้นะ ข้างหลังเขาบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าวงบอยแบนด์เขาจะมา สอน วิธีให้แบบเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเวลาเต้นอะไรให้คนชื่นชอบเนี่ยมาอาจาร อาจารย์
ช่วงหน้าอาจารย์งอกจะมีอะไรมาสอนน้องๆห่าวด๊งด๊ง ห้ามพลาดครับ
ท่าทางจะมาจากเกาหลีคงจะพูดไทยไม่ค่อยได้ โยสุจาราจิ้งโกตัวจ้าเจ้าเรือ
我想要学习大学习
รู้เรื่องครับ
เจ้าเดียจะก็ช่วยชาวชา วี
เก่งเก่ง
เก่งเก่ง
要
เก่ง
แปลว่าอะไรครับ
เขาบอกว่าชื่อคุณเพราะมากเอาเฮ้ยพูดเกาหลีกับเขาพูดเกาหลีกับเขา เฮ้ย มอเจอไรเซอร์ มอเจอไรเซอร์ผมมอเจอไรเซอร์
หน้าตาดีเลย
มาเจอไรเซอร์ เอาพูดเกาหลีกับเขาเฮ้ยเบนพูดเกาหลีเขาถึงเข้าใจ
Good morning
เกาหลี นั่นมันภาษาฝรั่งแล้ว
ให้จับมือบ่ได้
เอาซะแล้ว
เอาพูดไทยได้
พูดไทยได้ครับผม
อ๋อ
มาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วครับผม
เมื่อก่อนอยู่เกาหลีใช่ไหม
เมื่อก่อนอยู่เกาหลีครับ
อยู่เมืองอะไรอ่ะ
เมืองจำไม่ได้อยู่แถวอะไรดงดงนะฮะดง
เมียงดง
หางดงเชียงใหม่ครับผม
เป็นมุกที่ดีที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้ นึกไม่ถึงว่ามันจะคิดถึงเชียงใหม่หางดง สุดยอดจริงๆ
เป็นคนเกาหลีครับอยากจะมาเรียนรู้บอยแบนด์ทางภาคอีสานครับผม
เอา
อยากให้สอน
เอาแต่คุณก็เต้นบอยแบนด์ที่เกาหลีเหรอครับ
เต้นที่เกาหลีครับผม
เอ้าสอนเขา
แถวอะไรนะอะไรดงดงนะฮะ
หางดงเชียงใหม่ เอาจะเอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
ขออุปกรณ์ดีกว่าครับอยากเห็นหมอลำทางภาคอีสานชอบเล่นอุปกรณ์มีเครื่องดนตรีเล่นด้วย
งั้นเอาเครื่องดนตรีมาอยากเล่นใช่ไหม
อยากเล่นเครื่อง
ได้มาเอาเครื่องมาเอาเครื่องมา เอ๊ะอันนั้นกองอะไรครับ
กองสั้น
เป็นมุกที่แย่ที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้อีกแล้ว
มันคือกองอะไรพี่
มันคือกองยาว
ไม่ใช่
ทำไม
เรียกผิดแล้วถ้าจะเรียกเนี่ยต้องเรียกกอง
อะไร
กองยาวไง
ก็พอทนแต่สู้หางดงไม่ค่อยได้ เล่นอะไรก่อนบอกมา
อ่ะอันนี้ครับ
เอากองก่อนไหมกองก่อนเริ่มจากเรื่องจากง่ายๆก็ได้กอง
กอง
อันนี้เขาเรียกกองอะไรลำมนาเหรอ ใช่ไหม
ไม่แปรงฟันนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ลำมนา
คืออะไร
อันนั้นลำมนาดครับ
เอาลำมนาดเหรอครับ
ใช่ครับ
ผม ดีมีคนทันนั่งกันอยู่4คนมีคนทันอยู่คนเดียวครับผม
ผมเป็นอยู่
เป็นอยู่อ๋อเป็นอยู่
อ๋อลำมนาดไม่ได้แปรงฟันคือลำมนาดใช่ไหมอันนี้คือลำมนา เอาไปเล่นเท่งหนึ่งวิทยาไป
ครับอันนี้ใครเล่นเป็นครับ
ผมเป็นผมตีเป็น
ตีเป็นครับ
ตีเป็นป่ะ ตีเป็นป่ะ
ตีเป็นครับผม
เอาลองดิ สั่งบักฮาหน่อยดิ
ตีเป็นจังหวะจังหวะก็
เนี่ย มาลองดูตัวนี้ตีแค่นี้แหละ
นั่งล่างครับ
นั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
นั่งตรงกลางก็ได้
นั่งกันก็ได้ครับ
แต่ว่ามันหนีบดากเจ้าด้วย
อยากตลกไหม
อะไรคือหนำกันครับผม
พี่
ด้วยกันครับนั่งด้วยกัน
อยากตลกไหม
อยากตลกครับ
มานั่งฝั่งตรงนี้ครับผม
ครับผม
เข้ากันปั๊บเลย
เมื่อกี้เขาตีให้ฟังแล้ว เอาลองตีสิ เนี่ยมึงตั้งใจเล่นเกินไปอ่ะ
พี่ลองพี่ตี
เขาตีธรรมดานะ
ตีธรรมดา
ไม่มีใครที่จะคิดจะขัดกูเลยเหรอ ว่าเอ๊ะพี่เอ๊ะพอแล้วครับพี่พอแล้วเป็นจังหวะอื่นได้ไหมอย่างนี้
ได้
เอาจังหวะอะไรบอก
เอา
ตะลุงไหม
สามช่าสามช่า
สามช่า
เอ้ยพี่พอแล้ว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 
คืออะไร
พี่ให้ขัดไง
เอาไปทีละอันทีละอันเป็นจังหวะเป็นจังหวะ
อ๋อได้
เอาอะไรก่อน
สามช่าสามช่า
ไม่คิดจะให้เปลี่ยนจังหวะเลยเหรอ
เมื่อกี้ขัดไปแล้วไง
ตีไปเรื่อยไปจังหวะอื่นด้วยดิ
เอาแทงโก้ เอาออฟบิทออฟบิท เออ เฮ้ เฮ้ เฮ้
โอ้ เสียเวลาเอาช่วงนี้ตัดเข้าโฆษณาดีไหมเฮ้ย
เอาอย่างอื่นได้ไหมครับเอาแบบจริงๆจังๆเลย
เอาซอก็ได้ซอก็ได้
สีไม่เป็นสีไม่เป็นลองสอนหน่อยครับ
จับอย่างนี้ครับ
จับงี้ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เวลาสีสายนอกก็ต้องดันสาย
อย่างนี้ครับ
ถ้าสีสายในก็ดันเข้า
ครับผม
อ๋อมันมีสายนอกสายใน
ครับผม
สายนอกสายอะไร
สายนอกสาย90ครับผม
สายใน
สาย33ครับผมผ่านสนามหลวง2สายเลยครับผม
เคยอยู่เมียงดงมาก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอยู่หางดงที่เชียงใหม่ครับผม
เดี๋ยว มันไม่เอ้ยมันไม่เหมือนสีซอมันเหมือนเลื่อยต้นตะแบก เออไป
ไปเลย
พอแล้ว
ครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับวัฒนธรรมอีสานนะครับเป็นอะไรที่สุดยอด
เอากลับไปทำที่เกาหลีแล้วกัน
ต้องไปดูครับรายการหมอลำฝังมุกครับผม
ฝังเพชรครับ ฝังเพชร
รายการไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชร วันเสาร์ครับผมบ่าย 3ทางช่อง 23 Workpoint ครับผม สุดยอดนะครับวัฒนธรรมอีสาน
แก้ตัวได้อันหลังเนี่ยแก้ตัวได้อันหลังเนี่ย
ครับผมไม่ใช่หมอลำฝังมุกใช่ไหมครับ
ฝังเพชรครับ
ฝังเพชรครับผมโอเคครับขอบคุณงั้นสวัสดีครับผม
โชคดีโชคดีโชคดี ไปอ่ะเดี๋ยวยังไงใครที่ติดตามหมอลำฝังเพชรนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้คุณถั่วงอกว่าวันเสาร์ใช่ไหม
ครับ
วันเสาร์บ่าย 3
3 โมงตรงครับ
3 โมงตรงทางช่องหมายเลข23
ครับ
ก็ใครเป็นกำลังใจก็ของห่าวด๊งด๊งก็เชียร์กันได้
ครับ
บอกแฟนคลับให้เป็นกำลังใจ
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะครับทางช่อง Workpoint เลข 23 ตอนนี้ก็หมอลำนะครับหมอลำมันมีทุกรูปแบบที่จะมาแข่งขันกันบนเวทีแห่งนี้นะครับมันยิ่งใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญพวกเราเตรียมความพร้อมเตรียมสเต็ปเตรียมโชว์ที่ไม่ค่อยได้มีที่ไหนมาก่อนครับเอามาโชว์ที่นี่
ไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชร
ครับผม
บ่าย 3วันเสาร์
ครับ
ทางช่องหมายเลข 23 ติดตามกับห่าวด๊งด๊งได้ใครที่เป็นแฟนก็ติดตามไปเรื่อยๆเชียร์เป็นกำลังใจกันขอบคุณทั้ง3ท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ